โอ้โห ทุกคนยอมรับเลยว่าพี่ๆทหารฝั่งไทยนะทุกคนเป็นคนร่าเริงมากทุกคนและเป็นคนที่ทำให้ประชาชนมีเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาทุกคนทุกสถานการณ์เนาะพี่น้องเราจะเห็นเลยว่าทหารของประเทศไทยทุกคนซึ่งเป็นรั้วของชาติเนาะยามศึกพี่เขาจะรบ ยามสงบพี่เขาจะเฮฮาทุกคนถึงจะรั่วแต่ก็เป็นรั้วของชาตินะทุกคนน้องลาเห็นคลิปของพี่ๆทหารแล้วแบบโอ้โหสุดยอดจริงๆเนาะทุกคนเป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้เนาะคนที่กำลังเหนื่อยๆมาเจอคลิปนี้ทุกคนต้องอารมณ์ดีขึ้นมาเลยเนาะพี่น้องซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนาะทุกคนมาดูมาชมด้วยกันความน่ารักของพี่ๆทหารฝั่งไทยนะทุกคนเห็นแบบนี้แล้วแบบโอ้โห ทำงานมาเหนื่อยๆทุกคนมาเจอคลิปแบบนี้คือแบบร่าเริงขึ้นมาเลยเนาะทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคน
ไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นั่นทำอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ่า อ่า เฮ้ยเฮ้ยกระติกน้ำ เออ ลกลกลก เออ
หมดตรง
โอ้ หนึ่งครั้ง เออเป็นไงสั่งผู้กองแถวตรง ให้มันหู้ซะบ้าง แม่ ทีหลังจำไว้จำไว้
เอาขึ้นเปเร็ว น้ำใส่
อืม พอพอพอเอาน้ำเย็นไทยมาท่านี่ เดี๋ยวส่งก่อน เขย่าก่อนปิดก่อนปิดก่อนให้น้ำอุ่นมัน
มือไป
เอาละ
เอาเฝ้านี่ตีเอา ไม่ลูกบ่ได้หรอก ลูกมีบ่ได้หรอกคุณจ้างไผนอเลี้ยงลูกเลย
พอละไหลไหล เร็วเร็วเริ่มหิวแล้ว
เร็ว
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
เขย่าเขย่า
มันก็จะกวนแห้งตีหัวจุกมัน
เอาก้อนตัวนี้
จับเนาะเลี้ยงลูก สมรักเลี้ยงลูก
มา ฮัลโหล มาตั้งหูไป
นี่ครับเป็นยังไง ใส่ใส่ครับใส่ไง ใส่ไง มึงมาขุด มึงเบิ่งมาดิ ขอโทษครับขอโทษครับ ปัญหาเลยลืมเห็นลืมเห็น โอ้ย มือนี้มือนั้น
ห่วยบุกเลียดหนี อ่านลูกไหม มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย เด็ด
ครับ
ไปบูบักตีข้านไปเฮ็ดงาน
หาขวงเอ้ยเงินมึงเนาะ อย่างเงี้ยโอ้
มีใครชอบเปิดไฟสลัวสลัวเวลานอนบ้าง บอกเลยว่าจะต้องมีโคมไฟรูปพระจันทร์อันนี้นะ น้องเป็นโคมไฟกึ่ง
เฮ้ยน้อง นี่ใช่เองปะวะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเราโทรศัพท์มา
ซื้อของให้หน่อยเนี่ย
ครับ
เอาตามรายการนี่เลยนะ หนึ่งนมนะ สองหอมหัวใหญ่สาม มะนาวสี่ มะเขือเทศห้าพริกโอเคไหม
ครับ
โอเค ไปนะตามรายการเลยนะ
ครับโอเค
มาหรอ
นั่นแหละครับ
ได้ปะครบปะ
สามรายการ
ตามรายการเลย นะ
หา ครับ หนึ่งนม
นม
ครับ หอมหัวใหญ่
อืมสองหอมใหญ่อืมโอเค
สามมะนาว
สามมะนาว
สี่มะเขือเทศ
สี่มะเขือเทศ
ห้าบักพริก
ห้าพริก
ตามรายการเลยครับ
ฮะ ให้ซื้อเลย
ก็ซื้อตามรายการดิ
รายการเลย
กับหนึ่งนม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เลย
เนี่ยหนึ่งนมเนี่ย
อ่า
กล่องหนึ่ง
เออ
หอมหัวใหญ่กับสองหัวน่ะ
สองนี่
สามบักนาว
อันนี้สามบักนาว
อ่าสี่มะเขือเทศ
สี่มะเขือเทศ
ล้นลัง
เออ สี่มะเขือเทศ
สี่มะเขือเทศ
เออ
ห้าพริกเนี่ยครบเจ้า
ห้าพริก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเม็ด
เนี่ย
พริกห้าเม็ด
สี่ห้าเม็ดตามรายการ
มะเขือเทศสี่
เมียน
บักนาวสาม
สาม
หอมใหญ่
สอง ต้มกองหนึ่งครบว่าวันนี้
โอ้ เออเออ
ตามรายการ
โอเคตามรายการกูผิดเอง
เอาน้องโก้
ครับ
นั่งรอใคร
นั่งรอคนครับ
รอคน
ครับ
รอคนทำไม
เอ้าเจ้าของร้านเขาบอกว่าเนี่ยให้คนเยอะๆก่อนค่อยกิน
คนเยอะๆก่อนค่อยกิน
ครับ
วันนี้จะได้กินไหม
ตอนไหนคนจะมาเนี่ย
บ่ได้กินหรอก
คุณบอลครับ น้ำไม่ไหลครับ
ฮะ
น้ำในห้องน้ำไม่ไหลครับ
จริงไหมนะ
จริงครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วหน้าแล้วหน้าเราแบบนี้แหละ จะเอาน้ำใส่มาล้างหน้าวะนี่ จริงไหมเนี่ยหรือแกล้งกัน
จริงครับ
พูดเป็นเล่น เอาละเราจะนอนได้ไหมที่หน้าเรายังเขียวอยู่เลยนะ โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, no, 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 no.
ฟังครับ เขาไม่เก็บตังค์สองร้อย
สองร้อย
ค่ากับเขา
โอ้ไอ้บ่มีเงินสดเลยวะน้องออกไปก่อนได้บ่
ออกไปก่อนบ่
เออออกก่อนออกก่อน
ดักดักดัก ดักดัก
เดี๋ยวดูครับผลผลงานเดี๋ยวผลการเล่นสไลเดอร์
เอาขึ้นแหลกกับนี้ เน็ตช้ามันแหลกมัน อึ้ง อึ้ง ทางไหนไหม อึ้ง โอ
เค พร้อม
ยิงพร้อม
บรรจุ
บรรจุ
เอฟ
เอฟ
ประกอบหัวจรวดเข้ากับดินตรง
เรียบร้อย
เรียบร้อยบรรจุลูกบรรจุลูกเข้ากับตัวปืนบรรจุ เปิดศูนย์หน้าเปิดศูนย์หลัง
เปิดศูนย์หน้าเปิดศูนย์หลัง
พร้อมท่ายิง
พร้อม
การยิง
เดี๋ยว
ขึ้นนก
ขึ้นนก
เปิดน้ำไกล
เปิดน้ำไกล
เปิดรังเพลิง
มือมาไป
เล็งทำการยิง
ยิง
วันนี้เราจะพาเพื่อนทหารอินเดียมากินพืชผักผลไม้ของไทยเรา ดูจากหน้าตาก็รู้แล้วเนี่ยว่าอร่อยอร่อยอย่างแน่นอน มาดูกันเลยครับ
เปลือกอย่าทิ้งนะครับ เป็นวิตามินอย่างดีวิตามิน วิตามินซี อ่าแบ่งกันกิน เดี๋ยวหมดห้ามคืนห้ามคาย มีอะไรอีก อ่าอะไรอีกหลายอย่างอ่ะ ใช้ด้ามมีดนะครับตามลงไป
โอ้ทุกคนได้ดูได้ชมด้วยกันแล้วเนาะเป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้เนาะ อ่าคนดูทุกคนผ่อนคลายเนาะทำงานมาเหนื่อยๆทุกคนมาเจอคลิปของพี่ๆทหารฝั่งไทยคือแบบบอกได้เลยว่า ร่าเริงทุกคนหายเครียดแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ๆทหารฝั่งไทยนะทุกคนคือแบบตลกมากทุกคนแต่ยามที่เขาทำงานเขาก็เต็มที่เนาะในหน้างานของเขาเนาะทุกคนนี่แหละคือรั้วของชาติที่แท้จริงนะทุกคนเป็นที่พักพิงของประชาชนชาวไทยยามเจอวิกฤตการณ์ยามเจอภัยสงครามนะคะทุกคน คือเห็นแบบนี้แล้วแบบโอ้โหน้องนัทแบบชื่นชมจริงๆนะทุกคนคือพี่ๆทางทหารอ่าพี่ๆทหารฝั่งไทยทุกคนคือน่ารักมากเนาะพี่น้องเราจะเห็นเลยว่าศักยภาพในด้านเนาะการทำงานหรือว่าการ อ่าใช้ชีวิตประจำ อ่าประจำวันหรือว่า ชีวิตกิจวัตรประจำวันของพี่ๆทหารฝั่งไทยคือแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบชื่นชมจริงๆทุกคนเป็นคนที่ตลกมากเนาะทำให้เนาะประชาชนเนาะได้เห็นนะทุกคนคลิปวิดีโอต้องมีน้ำหูน้ำตาเพราะว่าหัวเราะทุกคนอดกลั้นไม่ได้เนาะสิ่งที่พี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะแสดงหรือว่าทำคลิปถ่ายทอดออกมาทำให้เนาะผ่อนคลายเนาะพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วแบบโอ้โห ยามรบพี่ๆเขาก็ตั้งใจทุกคนคือเราจะเห็นเนาะในช่วงก่อนทุกคนพี่ๆทหารฝั่งไทยคือเต็มที่มากทุกคนเพื่อปกป้องเนาะประชาธิปไตยปกป้องพื้นแผ่นดินไทยเนาะปกป้องประชาชนไทยให้ พ้นจากภัยสงครามทุกคนคือเห็นแล้วแบบโอ้โห ยามศึกพี่ๆเขาก็เต็มที่กับหน้างานนะทุกคนไม่มีคำว่าท้อไม่มีคำว่าถอยเนาะทุกคน ปกป้องประชาธิปไตยถึงวินาทีสุดท้าย เห็นแบบนี้แล้วก็ อ่าบอกได้เลยว่าพี่ๆทหารฝั่งไทยจะเป็นที่จดจำเนาะของประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวโลก ทั้งโลกทุกคนคือเราจะเห็นเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าอ่า คนในประเทศอื่นเนาะทุกคนล้วนแต่ชื่นชมเนาะพี่ๆทหารฝั่งไทยคือสุดยอดจริงๆเนาะการสู้รบของพี่เขาก็แบบโอ้โหเหมือนกับในหนังเลยเนาะพี่น้อง คือเราจะเห็นเนาะอ่าคลิปวิดีโอที่ทางสื่อข่าวออนไลน์ทุกคนออกมาให้เราเห็นเนาะว่าพี่ๆทหารฝั่งไทยเขารบกันเนาะทุกคนเหมือนในหนังเลยทุกคนป๊าดพี่น้อง คือสุดยอดจริงๆเนาะ ยามสงบพี่ๆเขาก็สร้างความเฮฮาเนาะหัวเราะให้กับชาวโซเชียลหรือว่าประชาชนเนาะทุกคนได้ผ่อนคลายเนาะพี่น้องนี่แหละคือทหารเนาะที่แท้จริงเนาะทหารคือรั้วของชาติทุกคนเอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน